กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรก ประจำวันจันทร์ที่ 22 มีนาคม 2564 นะครับ ก่อนอื่นก็ขอสรุปผลฟุตบอลที่ให้ไปเมื่อคืนครับ ให้ตั้งแต่ช่วงสายๆนะครับ จนถึงดึกเลยเมื่อคืนน่าจะคู่สุดท้ายน่าจะเกือบเที่ยงคืนครับ ก็ยิงกันทุกคู่ครับ คู่สุดท้ายก็ตามย้ำหลังกันไปเกือบไม่รอดครับ ยิงช่วงท้ายเกม ก็ยินดีกับท่านที่ตามครับ ก็ยังพอทำกำไรกันไปได้ไม่มากก็น้อยครับ ยิงทุกคู่ BP ก็ยิงครับเมื่อวาน ก็ขอบคุณทุกท่านครับ ที่กดติดตามผมทางช่อง YouTube คอมเมนต์ให้กำลังใจทางในช่อง YouTube ขอบคุณจริงๆครับ ส่วนท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม VIP ก็ @45OVR ครับ @45OVR ครับทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้ อันนี้เป็นช่องทางเพจครับของทีมเสือ 45 นาที และช่อง YouTube ของทีมเสือ 45 นาทีครับจริงๆก็มีเสือใหม่อีกครับ แต่ผมยังไม่ได้เอาภาพมาช่อง YouTube ผมก็มีหลายๆคนครับเก่งๆทั้งนั้นครับ เดี๋ยววันหลังผมจะเอารูปมาให้ช่องการติดตามเนี่ยกดติดตามมาได้ครับในกลุ่มก็มีทัศนะดีเทคนิคดีครับบอกตลอดครับ ถ้าใครอยากเข้ากลุ่ม VIP เป็นครอบครัวเดียวกันก็ @45OVR ครับทักเข้าไปขอร่วมกลุ่มกันได้ครับ ถ้าติดตามจากช่องผมก็บอกแอดมินครับว่าติดตามจากช่องผม ถ้าติดตามจากช่องพี่ๆคนอื่นก็บอกแอดมินครับว่าติดตามจากช่องใครก็ว่าไป วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลหนึ่งคู่ครับบอลออสครับเตะไวครับวันนี้ เตะเวลา 3:30 ครับบ้านเราครับ เป็นการพบกันระหว่างคิงตันซิตี้ครับพบกับเวอร์ลี่บีซิตี้เอสซีครับ คู่นี้ครับ เดี๋ยวผมต้องบอกก่อนคู่นี้คือผมบอกกับทีมในกลุ่มที่ว่าส่งแข่งส่งคัดกันว่าส่งตัวนี้คือบอกแจ้งไปตั้งแต่ 4 โมงเช้าครับพอดีวันนี้ผมติดธุระที่สัมภากรครับ เข้ามาสัมภากรครับคนเยอะมาก อันนี้คือเขาพักกินข้าวกันครับหน่วยงานราชการก็พักเที่ยงก็เลยลงมาอัดคลิปให้ครับ อันนี้ผมเอาราคาณที่ผมจดสคริปต์ไว้ครับตั้งแต่ช่วง 4 โมงเช้าเผื่อว่างก็ทำเลย คือราคาเปิดมาครับเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกครับจ่ายน้ำเจ้าบ้านชนะ 1.00 น้ำเต็มครับจ่ายน้ำฝั่งทีมเยือน 0.80 ครับ สูงครับ เปิดมาสูง 3.25 ครับจ่ายน้ำฝั่งสูง 1.00 จ่ายน้ำฝั่งต่ำ 0.80 ครับ อันนี้คือราคานิ่งครับของทั้งคู่ นี่น่าจะเป็นบอลเปิดสนามครับวันนี้วันแรก มาดูสถิติการพบกันของทั้งคู่ครับ เคยเจอกันครั้งเดียวครับ มีประตูในครึ่งแรก 1-0 คิงตันนำและก็จบ 3-0 ครับคิงตันชนะ มาดูสถิติ 10 นัดหลังสุดครับของเจ้าบ้านครับคิงตันครับ 10 นัดหลังสุดของคิงตันครับมีประตูในครึ่งแรกครับ 9 เกมจาก 10 เกมครับ มี 2 ประตูขึ้นไปในครึ่งแรกครับ 6 เกมจาก 10 เกมสถิติดีดีครับดีทีเดียว และมี 2 ประตู 90 นาทีครับ 10 เกมเต็มครับ และก็มี3ประตูใน90นาทีครับ8เกมจาก10เกมสถิติโคตรดีครับแต่วันนี้มันจะยิงไหมมาลุ้นกันครับ 3:30 น.มาดู10นัดหลังสุดของทีมเยือนครับมีประตูในครึ่งแรก6เกมจาก10เกมครับและมี2ประตูขึ้นไปครับ ในครึ่งแรกนะครับมี2ประตูขึ้นไปก็8เกมจาก10เกมสถิติเอ้ยไม่ใช่ดิ และมี2ประตูขึ้นไปใน90นาทีครับ8เกมจาก10เกมครับสถิติดีแล้วก็มี3ประตูครับขึ้นไปครับใน90นาทีครับ7เกมจาก10เกมสถิติดีครับ ถือว่าดีทั้งคู่ครับสถิติ มาดูสถิติผลงาน5นัดหลังสุดครับของทั้งคู่ครับ เจ้าบ้านครับแข่ง5นัดครับยิงได้12ประตูครับเฉลี่ยยิงนัดละ 2.40 ประตู เสีย9ประตูครับเสียนัดละ 1.8 ประตูก็ยิงได้เยอะเสียเยอะ ส่วนทีมเยือนครับ แข่ง5นัด ยิงได้10ประตูครับเฉลี่ยนัดละ 2.0 ประตูครับนัดละ2ประตูครับ และเสีย6ประตูครับเฉลี่ยเสียนัดละ 1.2 ประตู มาดูทางด้านราคาพูครับ ราคาพูครับเปิดมาจ่ายเจ้าบ้านชนะ 2.00 เสมอจ่าย 4.00 และทีมเยือนชนะจ่าย 2.75 ครับ ราคาพูนี้นะครับราคาพูนี้ครับมีแข่งทั้งหมด344นัดครับ เป็นเจ้าบ้านชนะ150นัดครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 43.60% เสมอกันไป91นัดครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 26.45% และทีมเยือนชนะ103นัดครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 29.94% ครับ10นัดหลังสุดของราคาพูนี้ครับมีประตูในครึ่งแรกครับ7เกมจาก10เกมครับและมี2ประตูขึ้นไปก็7เกมจาก10เกมครับก็ 70% ครับมีประตูในครึ่งแรกและ2ประตูขึ้นไป แล้วก็มีแข่งในลีกนี้นะครับ1นัดครับมีแข่งแค่นัดเดียว นัดนั้นมี ครึ่งแรกครับจบกันที่0-0ครับและครึ่งหลังเป็นทีมเยือนชนะไป0-2ราคาพูนี้ผมเข้าไปดูในเว็บเมื่อสักกี้เว็บที่แทง ก็มีราคาเปิดมาลูกควบลูกครึ่งครับครึ่งแรกครับจ่ายน้ำฝั่งสูง 0.79 ครับนี่ก็ราคายังเป็นไปได้ครับยังสามารถแทงได้รอราคาแป๊บนึงราคา1ก็มาแล้ว ส่วนท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม VIP ก็อย่าลืมครับ @45OVR ครับ @45OVR ครับทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้ครับ วันนี้ครับนี่ครับติดตามได้ครับ บอลออสทั้งคู่ครับ คู่เมลเบิร์นคู่หนึ่ง สำหรับใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP ครับ @45OVR ครับ @45OVR ครับทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้ครับทักแล้วก็บอกว่าติดตามจากทางช่องผมแค่นั้นเอง ได้เข้ากลุ่มครับ VIP ฟรีครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับวันจันทร์บอลก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ บวกแล้วหยุดครับ เป็นเราคือยอดมนุษย์อุลตร้าแมนครับบวกแล้วหยุดขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกท่าน